ใครนะครับที่ลอง cast แล้วนะครับผมลอง stream แล้วเสียงไม่เข้าครับให้เพื่อนๆเสียบหูฟังเอาไว้นะครับผมที่สำคัญขอกระซิบอีกอย่างหนึ่งหาอินเทอร์เน็ตแรงๆนะครับ stream ของเราก็จะลื่นยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สวัสดีครับชาว อาร์ วี ชาว พับจี ชาว Free Fire แล้วก็สวัสดีไปยังว่าที่สตรีมเมอร์ทุกคนด้วยครับสำหรับนะครับทุกคนหรือว่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่อยากจะลองฝึกสตรีมเกมครับหรือว่าอยากจะค้นหาตัวเองว่าเฮ้ยเราเหมาะกับการสตรีมเกมหรือเปล่าเราอยากสตรีมเกมจริงๆหรือเปล่านะฮะวันนี้ครับเพื่อนๆผมก็มีแอปสตรีมเกมครับซึ่งสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยครับสำหรับแอปนี้นะครับใครที่อยากจะฝึกนะครับผมก็สามารถจะลองในแอปนี้ได้เลยครับซึ่งเรามีแค่มือถือเพียงเครื่องเดียวก็สามารถสตรีมเกมได้แล้วครับทุกคนสำหรับนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ นะครับทุกคนซึ่งหน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่แอป OMLET นั่นเองครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้นะครับผ่านทาง App Store แล้วก็ Play Store นะฮะสามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยครับงั้นเราว่าเข้าไปดูกันในแอปเลยดีกว่านะนี่กดไปเลยปุ๊บแล้วหลังจากนั้นครับเพื่อนๆเขาก็จะถามนะครับว่าให้เราเนี่ยอนุญาตการแจ้งเตือนหรือเปล่าครับอันนี้ผมไว้ที่หลังเนาะไม่อนุญาตแจ้งเตือนก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็กากบาทไปเลยครับนี่เนาะเมื่อเราเข้ามาถึงนะฮะหน้าหลักก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะมีเมนูให้กับเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าหลักก็ตรงนี้ก็จะมีการไลฟ์สดของเพื่อนๆของเราเนาะที่มีการทำการไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ก็มีการไลฟ์สดเหมือนกันนะฮะตรงนี้ถ้าเรากดไป นี่เนาะซึ่งเราสามารถสตรีมเกมผ่านทางแอป OMLET ได้เลยแล้วก็เราสามารถสตรีมผ่านทาง Facebook ได้ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการสตรีมผ่าน Facebook นะให้กับเพื่อนๆกันนี่นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับสำหรับที่เป็นรูปเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือบวกตรงนี้ฮะกดไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นครับเขาก็จะมีเป็นเครื่องมือนะครับผมทัวร์นาเมนต์บันทึกหน้าจอนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมสตรีมนั่นเองนะผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการสตรีมให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเนาะนี่ฮะ ก็กดไปเลยครับ หลังจากนั้นครับเขาก็จะให้เรานะไปตั้งค่าเปิดปุ่มบันทึกหน้าจอของ iPhone ของเรานี่แหละนะฮะแล้วก็สำหรับมือถือ Android ก็จะมีปุ่มบันทึกหน้าจออยู่แล้วนะทุกเครื่องก็จะมีนะเราก็กดรับทราบเลยครับ แล้วหลังจากนั้นครับเราก็ไม่ต้องถามอีกนะฮะแล้วก็ดำเนินการต่อเลยครับทุกคน และเขาถามนะครับว่าเราจะสตรีมผ่านแอปไหนนะครับผมผ่านแพลตฟอร์มไหนเราก็กดไปเลยครับว่าผมจะสตรีมผ่าน Facebook นั่นเองครับ นี่แล้วเราทำการใส่บัญชี Facebook ของเราไปเลยนะฮะทุกคนขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่ง เมื่อเราใส่รหัสนะครับผมแล้วก็บัญชี Facebook เรียบร้อยเราก็กดเข้าสู่ระบบเลยครับ นะฮะแล้วก็เขาถามว่าดำเนินการในชื่อนนท์นันทวัฒน์หรือเปล่าเราก็อนุญาตไปเลยนะฮะทุกคน และหลังจากนั้นครับเพื่อนๆเขาถามว่าให้ต้องการโพสต์เนื้อหาสาธารณะบนไทม์ไลน์ของคุณหรือไม่ก็ตกลงไปเลยครับ ดำเนินการต่อครับ นี่รอสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นตรงนี้ให้กับเรานะครับว่าเชื่อมต่อมายัง Facebook ของเราเป็นที่เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะนี่ครับ แล้วหลังจากนั้นครับเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้เนาะตรงนี้เนี่ยเขาจะสตรีมผ่านทาง หน้า Facebook ของเราโดยตรงครับแต่ผมแนะนำให้ทุกคนสตรีมผ่านทางหน้าเพจนะครับสมัครเพจเอาไว้เพราะถ้าสมมติเพื่อนๆสตรีมผ่านหน้า Facebook โดยตรงเนี่ยอาจจะเสี่ยงโดนบล็อก Facebook ได้นั่นเองฮะก็เพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้เลยครับที่เป็นลูกศรขีดลงอย่างนี้แล้วก็เลือกเพจเลยครับที่เพื่อนๆจะสตรีมนะฮะผมก็เลือกเป็นเพจนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆกดถัดไปครับ นี่ครับก็จะเข้าสู่หน้าต่างของการสตรีมแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะมีเกมอื่นๆให้เราเลือกนะครับแต่ผมจะสตรีมเป็น อาร์ วี ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะฮะนี่ก็เลือก อาร์ วี แล้วก็เขาจะมีแคปชั่นนะครับว่าตรงนี้นะครับเราสามารถอธิบายได้เนาะเป็นชื่อนะครับว่าเราจะตั้งชื่ออะไรสมมุติว่าเพื่อนๆจะตั้งชื่อว่า มาสตรีมครับ เออจะเล่น อาร์ วี ก็ได้เนาะ ฉันเล่นชมฉันเล่น อาร์ วี หรือว่าสตรีมก็ได้ สตรีม อาร์ โอ วี ปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับด้านล่างเราก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถตั้งชื่ออะไรต่างๆได้หมดเลยครับแต่ผมจะไม่ตั้งอะไรเนาะก็ตรงนี้ก็แค่พิมพ์ไปแล้วก็เพื่อนๆก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์อยากจะโพสต์ว่าอะไรแคปชั่นอะไรอะไรก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่ได้เนาะแล้วก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆมาดูนี้ฮะ ตั้งค่าสตรีมครับเพื่อนๆกดไปเลยที่ไข่ฟันเฟืองตรงนี้นะทุกคนแล้วเขาก็จะถามว่าที่มาของเสียงนะก็กดไปตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งครับนี่เนาะเกมอะไรต่างๆการเปิดโหมดห้ามรบกวนการบันทึกไปยังอุปกรณ์นะครับแล้วก็รูปภาพนะครับผมนี่จะต้องการความละเอียดเท่าไหร่นะครับสำหรับผมผมจะตั้งเป็นอัตโนมัติเอาไว้ครับขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองครับทุกคน โอเคครับ เราก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนดึงกลับเลยฮะและหลังจากนั้นครับเขาถามว่าจะหมุนหน้าจออะไรนะครับก็ตามนี้เลยแนวนอนนะตั้งค่าเซตประมาณนี้ไปนะทุกคนนะเซตตามผมไปประมาณนี้เลย แล้วก็กดกากบาทครับแล้วก็มาดูตรงนี้ครับเพื่อนๆการหน่วงสตรีมครับตรงนี้เนี่ยใครจะตั้งก็ได้เนาะเผื่อเล่นเกมที่แบบถ้าสมมติคนดูมาเล่นด้วยเนี่ยเผื่อว่าเขาจะเห็นเพราะเพราะถ้าสมมติเราแอบตรงไหนเดี๋ยวเพื่อนเห็นนะว่าเราแอบอยู่ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆก็สามารถจะตั้งให้หน่วงได้เนาะแต่นี่ผมจะไม่ตั้งนะ โอเคครับทุกคน สำหรับตรงนี้นะครับผมการวางซ้อนอะไรต่างๆเราก็เปิดได้นะครับนั่นก็คือการที่เราใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับผมใส่กรอบอะไรต่างๆแบบนี้ฮะเราสามารถที่จะใส่ได้เนาะมันจะมีแอปฟรีอ่านะครับผมพวกเอฟเฟกต์กรอบอะไรต่างๆเนี่ยฟรีให้เราใส่ได้ด้วยนะแต่ผมจะไม่ใส่นะทุกคนนะเน้นๆฟรีๆไปทุกคน <laughs> ก็กดกลับมาแล้วทุกคนหลังจากนั้นครับผมก็ทำการกดเสร็จสิ้นฮะกดเสร็จตรงนี้เลยแล้วก็กดรับทราบครับ นี่รอสักครู่หนึ่งทุกคน ปึ๊บ เมื่อเป็นอย่างนี้ครับก็เข้าสู่โหมดการสตรีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนถ้าเราจะสตรีมใช่ไหมเราก็เพียงแค่กดรับทราบแล้วก็กดกลับมาตรงนี้ครับทุกคนและหลังจากนั้นเราก็เข้าเกม อาร์ วี ครับทุกคนนี่ แล้วก็เราเลื่อนปัดขึ้นมาอย่างนี้ทุกคนปัดหน้าจอขึ้นมาอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับที่ตัวแอปบันทึกหน้าจอนี่แหละครับเราก็กดค้างมาเลยครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดเปิดไมค์ตรงนี้ด้วยนะครับไม่งั้นคนในสตรีมจะไม่เห็นจะไม่ได้ยินเสียงวิดีโอจากเราเนาะ แล้วเราก็กดที่นี่เลยครับแอป OMLET ตรงนี้เลยครับแล้วก็เริ่มถ่ายทอดสดตรงนี้เลยครับทุกคน สอง หนึ่ง ศูนย์ปุ๊บ นี่ครับเพื่อนๆเขาก็จะเข้าสู่หน้าเกมอัตโนมัติเลยนะอนุญาตไปเลยครับทุกคน นี่ แล้วเรามาดูกันครับว่าใน Facebook เนี่ยเขาจะแจ้งเตือนว่ายังไงนะผมจะใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับไว้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ไว้ดูนะว่าเฮ้ยเราสตรีมเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะ เราก็เข้ามาดูเลยครับในเพจของเราเลย นี่ โอ้โหนูนเกมมาทุกคนแป๊บนึง นี่ครับทุกคนเราก็เข้ามาดูหน้านี้เลยนะนี่ก็จะมีการสตรีมเกมของเราขึ้นอยู่นะตอนนี้เลยทุกคนนี่ เห็นยังครับทุกคนเราก็กดเข้าไปดูเลยครับนี่เนาะปุ๊บผมก็จะกดเริ่มเกม ดูครับผมในนี้ก็จะมีการเริ่มเกมให้ไหมนี่นะทุกคน ปุ๊บ นี่เราก็อยู่หน้านี้แล้วทุกคนให้ดูสองเครื่องเลย นี่ครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะฮะคือพูดง่ายๆว่าทุกคนสามารถสตรีมเกมได้เลยนะสตรีมเกมเองได้ที่บ้านนะครับผมเริ่มต้นสตรีมเกมใครอยากจะเริ่มต้นนะฮะก็ลองใช้แอปนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองเอาไปทดสอบลองเอาไปเล่นลองเอาไปฝึกกันดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วเจอปัญหายังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะฮะแต่ขออธิบายอีกนิดนึงครับสำหรับใครนะครับที่ลอง cast แล้วนะครับผมลองสตรีมแล้วเสียงไม่เข้าครับให้เพื่อนๆเสียบหูฟังเอาไว้นะครับผมที่สำคัญขอกระซิบอีกอย่างหนึ่งหาอินเทอร์เน็ตแรงๆนะครับสตรีมของเราก็จะลื่นยิ่งขึ้นนั่นเองครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำครับตรงไปที่ J ไนน์ ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไนน์ โฟน Facebook J ไนน์ Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย